นี้นายกรัฐมนตรีเดวิดคาเมรอนแห่งประเทศอังกฤษประกาศว่าจะไม่ยอมจำนนต่อการก่อการร้าย หลังจากเกิดเหตุคนร้าย2คนสังหารทหารอังกฤษที่ย่านวูลลิชที่กรุงลอนดอนนะคะ และบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เท่ากับเป็นการก่อการร้ายค่ะ ผู้ต้องสงสัย2คนในเหตุสังหารทหารอังกฤษที่ลอนดอนเป็นที่รู้จักกันโดยหน่วยงานด้านความมั่นคงของอังกฤษนะคะ คาดว่าผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งอายุ 28 ปี เป็นคนอังกฤษเชื้อสายไนจีเรีย และเกิดในครอบครัวที่นับถือศาสนาคริสต์แต่เปลี่ยนไปนับถือศาสนาอิสลาม โดยชายคนนี้และอีกคนหนึ่งถูกจับที่โรงพยาบาล หลังจากถูกตำรวจยิงในเหตุการณ์โจมตีที่วูลลิชที่ลอนดอนนะคะ หลังจากชายที่ก่อเหตุสังหารคาดว่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยที่ชื่ออาเดโบโจที่ถูกบันทึกวิดีโอไว้โดยคนที่ผ่านไปมา บอกว่าชายผู้นี้ก็คือคนที่ลงมือก่อเหตุ โดยเขาบอกว่าต้องการสังหารทหารอังกฤษ เพราะว่าทหารอังกฤษสังหารคนมุสลิมทุกวัน แหล่งข่าวระบุว่าผู้ชายคนนี้อยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาค่ะ
You people will never be safe. Remove your governments. They don't care about you.
โดยนี่คือภาพวิดีโอบันทึกคำพูดของชายที่ก่อเหตุสังหารผู้ชายคนหนึ่งที่ทราบภายหลังว่าเป็นทหารอังกฤษ ร่างของเขานอนอยู่บนถนนในย่านวูลลิชกรุงลอนดอนนะคะ ใกล้ค่ายทหารปืนใหญ่รักษาพระองค์ มือของผู้ก่อเหตุเปื้อนเลือดและถือมีดที่คาดว่าเป็นอาวุธสังหาร ชายผู้ก่อเหตุพูดกับกล้องว่าการลงมือในครั้งนี้ เป็นการต่อสู้กลับและตอบโต้แบบตาต่อตาฟันต่อฟัน เพราะคนที่บ้านเกิดของเขาต้องเผชิญเหตุการณ์ในลักษณะนี้เช่นกันและเรียกร้องให้คนอังกฤษขับไล่รัฐบาลและถอนทหารกลับบ้าน โดยผู้เห็นเหตุการณ์หลายคนได้ขับรถบอกว่าได้เห็นผู้ก่อเหตุขับรถชนผู้เสียชีวิตล้มกลางถนน จากนั้นวิ่งเข้าไปจ้วงแทงและพยายามตัดศีรษะของทหารที่เสียชีวิต หนังสือพิมพ์เดอะซันได้คลิปวิดีโอนี้มาจากช่างภาพสมัครเล่นค่ะ ที่เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ และเป็นผู้ก่อเหตุที่ขอให้ช่วยถ่ายวิดีโอให้ซึ่งภายหลังจากที่
This absolutely sickening attack in Woolwich
ชายที่ปรากฏใน
in London.
คลิปวิดีโอและเพื่อน
It is the most appalling crime.
ผู้สมรู้ร่วมคิดอีกคน ถูกตำรวจยิงบาด
We obviously are urgently seeking, and the police are urgently.
เจ็บ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณ 14:20 น.ค่ะ โดยวันนี้นายกรัฐมนตรีเดวิดคาเมรอนแถลงข่าวที่หน้า ทำเนียบนายกรัฐมนตรี
What happened yesterday in Woolwich
ว่า ทางเดียวที่ดีที่สุดที่จะเอาชนะการก่อการร้าย
sickened us all. On our televisions last night,
ก็คือการใช้ชีวิตประจำวันต่อไปตามปกติ และรับฟังไม่ได้นะคะที่คนร้ายอ้างศาสนาเป็นเหตุจูงใจ เพราะบอกว่านี่คือการกระทำของคนคนหนึ่งที่ผู้นั้นจะต้องรับผิดชอบค่ะตำรวจที่ลอนดอนต้องกระจายกำลังกันเพิ่มขึ้นถึง 1,200 นายนะคะเพื่อรักษาความปลอดภัยมากขึ้นด้วยค่ะ